วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังกองบังคับการกรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ค่ายสิรินธร ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ทรงเป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันสถาปนาค่ายสิรินธร ครบรอบปีที่ สี่สิบ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานชื่อค่ายตามพระนามาภิไธย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดค่าย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม กองทัพบกจึงอนุมัติให้เป็นวันสถาปนาค่ายสิรินธร สำหรับกรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ได้ย้ายเข้าที่ตั้งภายในค่ายสิรินธรเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบันมีหน่วยขึ้นตรงได้แก่กองพันทหารราบที่หนึ่ง ค่ายพยัคฆ์ อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา กองพันทหารราบที่สอง ค่ายพระยาเดชานุชิต อำเภอรามัน จังหวัดยะลา และกองพันทหารราบที่สาม ค่ายสิรินธร อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี โดยมีภารกิจหลักด้านการทหารเพื่อความมั่นคงของประเทศ และเพื่อแก้ไขปัญหาการก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงจัดกำลังพลสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานจากโรงพยาบาลรามันจังหวัดยะลา ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ออกหน่วยรักษาผู้ป่วย และทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามฟุตซอลนาควานิชทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการภายในค่าย โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงของเด็กนักเรียนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ายสิรินธร พร้อมกับพระราชทานสิ่งของที่จำเป็นสำหรับใช้ภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ปัจจุบันมีเด็กระดับชั้นก่อนอนุบาลถึงอนุบาลสองในความดูแลรวม สามสิบเก้า คน มีครูผู้ดูแลเด็ก หก คนเด็กทุกคนได้รับการส่งเสริมพัฒนาการตามวัย ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ส่วนด้านโภชนาการมีศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เข้าไปช่วยตรวจสอบและแนะนำอาหารปลอดภัยและมีคุณค่า ให้เด็กรับประทานครบห้าหมู่ อีกทั้งได้จัดกิจกรรมส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่และบุตร และกิจกรรมการเรียนรู้ประเพณีวัฒนธรรมนอกสถานที่ ปีการศึกษาที่ผ่านมายังได้รับรางวัลครูศูนย์พัฒนาชายแดนใต้ระดับดีมากอีกด้วย ส่วนการดำเนินงานศูนย์ผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกค่ายสิรินธร ปัจจุบันมีสมาชิก ยี่สิบ คน ในปีนี้ได้ส่งเสริมการลดการใช้สารเคมีในการผลิต ด้วยการใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติที่หาได้ในท้องถิ่น อาทิฝักคูณ ฝักสตอ และใบมังคุดสกัดทำสี แล้วใช้กระบวนการย้อมเย็นในการผลิตมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำการออกแบบให้ทันสมัย สวยงามใช้ได้จริง เป็นที่ต้องการของตลาด โดยนำไปจำหน่ายที่ร้านภูฟ้า ร้านสมาคมแม่บ้านทหารบก ร้านสมาคมแม่บ้านทัพภาคสี่ และออกร้านภายในจังหวัด สร้างอาชีพเสริมรายได้ให้กับกำลังพลและครอบครัว นอกจากนี้ยังได้สร้างเครือข่ายการตัดเย็บเสื้อผ้าให้กับกลุ่มสตรีรอบชุมชน เพื่อสร้างชุมชนเข้มแข็งและเครือข่ายพื้นที่สันติสุข มีเป้าหมายพัฒนาให้เป็นกิจการเพื่อสังคม นำผลกำไรกลับคืนสู่สังคม และแก้ไขปัญหาในพื้นที่ ด้านโครงการทหารพันธุ์ดีซึ่งใช้พื้นที่ ห้า ไร่ บริเวณสวนยางพาราในค่ายสิรินธร แต่เนื่องจากพื้นที่จำกัดและมีลักษณะเป็นเนินเขา ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงขยายพื้นที่ไปยังค่ายพระยาเดชานุชิตจังหวัดยะลา จำนวน แปดสิบห้า ไร่ เพื่อให้กำลังพลเรียนรู้การเกษตรและปศุสัตว์ นำไปเผยแพร่สู่ชุมชนมีกิจกรรมปลูกพืชพันธุ์พระราชทานอาทิบวบงู บวบหอม มะเขือเปราะพวงหยกจักรพันธ์ ถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธร และถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์ ตลอดจนพืชผักสวนครัว การเลี้ยงโคเนื้อพื้นเมือง ไก่เป็ดไข่พันธุ์กากีแคมเบล ปลากินพืชในบ่อดินอาทิปลาดุก ปลานิลและปลาสลิด ส่วนพื้นที่ในค่ายสิรินธรมีการเลี้ยงแพะพันธุ์แบล็กเบงกอล และแพะพันธุ์พื้นเมือง รวมไปถึงการปลูกกาแฟพันธุ์โรบัสต้า และโกโก้พันธุ์ชุมพรหนึ่งผลผลิตที่ได้นำไปประกอบเลี้ยง ส่วนที่เหลือขายให้กับกำลังพลครอบครัวและประชาชนรอบค่ายในราคาย่อมเยา เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดยะลา อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พลโทพรศักดิ์พูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่พร้อมภริยาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสเข้ารับตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก พลตรีเกรียงไกรศรีรักษ์รองแม่ทัพภาคที่สี่พร้อมภริยาเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สี่ นายชยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานำข้าราชการระดับสูงของจังหวัดยะลาที่จะเกษียณอายุราชการเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลา นายสุภกรปานแจ่มรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคปัตตานีพร้อมครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสเกษียณอายุราชการและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายชยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยจำนวน ยี่สิบ คน เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมหนึ่งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเมืองนราธิวาสพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอนันต์สุวรรณรัตน์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำคณะข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จะเกษียณอายุราชการทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลา และพระราชทานพระราชวโรกาสให้ข้าราชการกรมวิชาการเกษตรที่จะเกษียณอายุราชการเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลา ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานหน้าอาคารแปดเหลี่ยม ในการนี้นางสายหยุดเพชรสุข ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง กราบบังคมทูลรายงานการปฏิบัติงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ว่าได้ปรับแนวทางการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการจัดทำฐานข้อมูลเกษตรในพื้นที่ขยายผลของศูนย์ในระดับครัวเรือน ด้วยการเก็บข้อมูลครัวเรือนเกษตรกร ใช้จัดทำโครงการพัฒนาพื้นที่ต่อไป ด้านวิชาการได้ปรับปรุงข้อมูลงานวิจัยนำเข้าระบบออนไลน์ เพื่อให้ง่ายต่อการสืบค้นข้อมูล และจัดสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบวิดีโอลงใน YouTube เพื่อให้ผู้สนใจสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้น ด้านการส่งเสริมและขยายผลได้ปรับวิธีการให้เข้ากับสถานการณ์เช่น การอบรมให้ความรู้ เน้นการอบรมเชิงปฏิบัติการ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเกษตรกรได้รับประโยชน์จากการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพของศูนย์กว่า เก้าพัน ราย สำหรับความก้าวหน้าผลการดำเนินงานสนองพระราชดำริ โครงการการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในยามวิกฤต ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้จัดทำโครงการในพื้นที่ สี่สิบสองจุดสามห้า ไร่ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ดำเนินกิจกรรมสนองพระราชดำริ ด้วยการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชผัก เมล็ดพันธุ์พืชไร่ และเมล็ดพันธุ์ข้าว การแจกจ่ายได้สนับสนุนเมล็ดพันธุ์พืชให้แก่เกษตรกร โดยเน้นการแจกจ่ายช่วงที่เกิดเหตุการณ์วิกฤต หากปีใดไม่มีเหตุการณ์วิกฤต จะสนับสนุนให้กับโรงเรียนในโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน และเกษตรกรในพื้นที่ขยายผลของศูนย์ศึกษา หรือเกษตรกรทั่วไปที่ต้องการนำไปเป็นเมล็ดพันธุ์ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แจกจ่ายให้เกษตรกรที่ประสบอุทกภัยในจังหวัดอุบลราชธานี สองพันห้าร้อย ซอง แจกจ่ายให้แก่เกษตรกรช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ห้าพันหกร้อยเก้าสิบห้า ซอง สำหรับการติดตามผลการใช้ประโยชน์จากเมล็ดพันธุ์ของเกษตรกร ได้สำรวจข้อมูลของเกษตรกรผู้ขอรับสนับสนุนเมล็ดพันธุ์พืชในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยสุ่มเก็บข้อมูล สองร้อยสามสิบเอ็ด ราย จากผู้ขอรับการสนับสนุน ห้าร้อยสี่สิบแปด ราย พบว่ามีเกษตรกรนำเมล็ดพันธุ์ไปปลูกเพื่อการบริโภค เก้า ราย ปลูกเพื่อบริโภคและเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เอง สิบเจ็ด ราย ปลูกเพื่อบริโภค เก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เอง แจกจ่ายให้เพื่อนบ้าน ห้าสิบสาม ราย และปลูกเพื่อบริโภค และเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เอง รวมไปถึงจำหน่ายเมล็ดพันธุ์จำนวน สิบเก้า ราย ในส่วนของโครงการส่งเสริมไก่ไข่พระราชทานเขตพื้นที่ภาคใต้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ได้นำไข่จากศูนย์พัฒนาปศุสัตว์ตามพระราชดำริ อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยมาฟักและอนุบาลเป็นเวลา ยี่สิบ สัปดาห์ นำไปเลี้ยงทดสอบเพื่อศึกษาการปรับตัวเข้ากับสภาพพื้นที่ที่โรงเรียนโคกศิลาจำนวน ห้าสิบ ตัว และที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ห้าสิบห้า ตัว ผลการทดสอบอัตราการไข่ระยะเวลา สี่สิบเก้า สัปดาห์ พบว่าการให้ไข่ไม่แตกต่างกัน มีการทดสอบโดยการนำไก่สาวอายุ ยี่สิบ สัปดาห์ จากศูนย์พัฒนาปศุสัตว์อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย มาเลี้ยงทดสอบ สี่ แห่งได้แก่ โรงเรียนบ้านปลักปลา โรงเรียนบ้านโคกสยา โรงเรียนบ้านหัวเขาแห่งละ ห้าสิบ ตัว และพื้นที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ยี่สิบห้า ตัวพบว่าผลการให้ไข่แตกต่างกัน โดยพื้นที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองให้ไข่เฉลี่ยสูงสุด รองลงมาคือโรงเรียนบ้านโคกสยา โรงเรียนบ้านปลักปา และโรงเรียนบ้านหัวเขา ส่วนการผลิตได้นำพ่อแม่พันธุ์ไก่จากศูนย์ด่านซ้ายมาผสมและฟักไข่ ระยะที่หนึ่งผลิตลูกไก่ได้ แปดสิบสี่ ตัว ระยะที่สองผลิตได้ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ตัว จากนั้นได้นำไก่สาวที่ผลิตได้ในระยะที่หนึ่งสนับสนุนให้แก่โรงเรียนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน สิบห้า โรงเรียน โรงเรียนละ ห้าสิบ ตัว เกษตรกรจำนวน ยี่สิบเอ็ด ราย ส่วนผลผลิตไก่ไข่ในระยะที่สองกำหนดส่งมอบไก่ไข่สาว อายุ ยี่สิบ สัปดาห์ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ส่วนการดำเนินงานเกี่ยวกับโรคเท้าช้างหลังจากการกำจัดโรคเท้าช้างสำเร็จ และการควบคุมพื้นที่แพร่โรคเท้าช้างในหมู่บ้าน รอบศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง จำนวน สิบสาม หมู่บ้าน ทำให้ผู้ที่ติดเชื้อพยาธิโรคเท้าช้าง มีจำนวนลดลงทุกปี ประกอบกับแหล่งเพาะพันธุ์ยุงพาหะโรคลดลง ปัจจุบันพื้นที่หมู่บ้านรอบศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ปลอดจากการแพร่เชื้อของพยาธิโรคเท้าช้างแต่หน่วยงานควบคุมโรคติดต่อยังคงเฝ้าระวังการเกิดโรคเท้าช้างในหมู่บ้านรอบศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอย่างต่อเนื่อง สำหรับโรคหนอนพยาธิในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างพบว่าอัตราความชุกในการพบหนอนพยาธิในเด็กนักเรียนตามโครงการพระราชดำริของพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง ด้านการปลูกพริกไทยและการแปรรูปพริกไทย ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองได้จัดทำโครงการสาธิตการปลูกพริกไทยค้างยอป่า เพื่อเป็นแหล่งศึกษาการปลูกพริกไทย การเพิ่มผลผลิตคุณภาพให้แก่เกษตรกรที่สนใจ โดยเริ่มดำเนินการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในสองพื้นที่ คือที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง จำนวน สี่ร้อยสามสิบสอง ค้าง และศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนราธิวาส ห้าร้อยสิบสอง ค้าง ซึ่งปลูกพริกไทยพันธุ์สารวัก เนื่องจากให้ผลผลิตสูง ต้านทานโรครากเน่าได้ดี และเจริญเติบโตเร็ว พบว่าผลผลิตที่ได้จากทั้งสองแห่งไม่มีความแตกต่างกัน ผลผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ หกถึงเจ็ด ขีดต่อค้าง สำหรับการแปรรูปพริกไทยดำเนินการสองรูปแบบคือ การนำผลผลิตพริกไทยสดมาแปรรูปเป็นพริกไทยดำและพริกไทยดอง